กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆชาวพระเครื่อง และ FC ที่รักทุกท่านครับ EP ที่ 21 ครับ สวยสวยงามงามวันหยุดพักผ่อนครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมครับ เด็ดทุกองค์ครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ เนื้อออกทองคำเลยครับ 300 บาทครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินครับ วัดดอนยายหอมครับ จังหวัดนครปฐมครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ สวยงามอย่างนี้ก็ 300 บาทครับ บูชา 2 องค์ 500 บาทครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นได้ครับ ลงรักเก่าๆแห้งๆเลยครับ เนื้อแน่นๆแก่งๆเลยครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อออกเนื้อทองคำเลยครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นพระสมเด็จลงรักเก่าครับ เนื้อแก่งๆแน่นๆ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ 6 ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ หลังยันยุ่งครับ เนื้อออกสำริดเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 7 ครับ เป็นหนุมานหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะครับ ใต้ฐานอุดผงครับ ตอกหมายเลข number ครับ 438 ครับ หนุมานชาญสมรครับ เมตตามหาอำนาจครับ รายการที่8ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณเนื้อทองแดงเถื่อนครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ รายการที่9ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ นิยมครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ รายการที่10ครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ หลังยันครับ เนื้อสำริดครับ รายการที่11ครับเป็นพระปางลีลาเม็ดขนุนครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ ปางลีลาเม็ดขนุนกำแพงเพชรครับ รายการที่12ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะแก่ทองครับเหลืองอลามเลยครับ รายการที่13ครับ เป็นพระอุปคุตก้นหอยครับหล่อโบราณเก่าครับเนื้อสำริดครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับหลังยันนูนครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภครับ มั่งมีสีสุขครับ รายการที่14ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ ด้านหลังตัวอครับ น่าจะเป็นออำเภอครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่15ครับเป็นพระปิดตาครับพิมพ์ปั้นลอยองค์ครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เลี่ยมเก่าโบราณครับ สวยคลาสสิกครับ รายการที่16ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณพระพุทธชินราชครับ เนื้อเมฆพัดหลังยันครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จครับเนื้อชินตะกั่วครับ ด้านหลังมีคราบกุเลยครับน่าจะเป็นพระกุครับ สมเด็จหล่อโบราณเก่าครับเนื้อชินตะกั่วครับ รายการที่18ครับเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดครับด้านหลังจานยันครับ รายการที่19ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เหรียญจอบเล็กครับหล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวเลยครับ รายการที่20ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ รายการที่21ครับเป็นงบหนามอ้อยครับ เลี่ยมเก่าครับ เจ้าของน่าจะบูชามาก่อนครับ กรอบเก่าๆแตกลายงาเลยครับ เลี่ยมสามห่วงครับ สามห่วงหายห่วงครับ รายการที่22ครับเป็นพระสมเด็จ พิมพ์6ชั้นครับอกล่องหูบายสีครับ สมเด็จเกศชัยโยครับเนื้อออกเหลืองๆเลยครับ นวลนวลนุ่มนุ่มเก่าเก่าเลยครับ รายการที่23ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ องค์พระล่ำๆเลยครับ ได้สัตว์ได้ส่วนครับ300 บาทจัดไปได้เลยครับ รายการที่ 24 ครับเป็นพระวัดปากน้ำครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ เนื้อผงเก่าๆนวลๆเลยครับนุ่มๆเลยครับ นุ่มๆแน่นๆเลยครับ รายการที่ 25 ครับเป็นพระยอดธงหล่อโบราณครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ น่าจะเป็นพระกุครับสมัยอยุธยาครับ เมืองเก่าของเราแต่ก่อนครับ เนื้อชินตะกั่วออกชินเงินเลยครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นเหรียญเสมาครับหลวงพ่อทวดหลังพระอาจารย์ทิมครับ เลี่ยมกรอบเดิมๆจากวัดเลยครับ รายการที่ 27 ครับเป็นพระปิดตาครับเนื้อโลหะครับ หลังยันครับ รายการที่ 28 ครับเป็นพระสมเด็จครับหลวงปู่ภูวัดอินครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับ ปิปิแยะแยะแตกลายงาเลยครับ รายการที่ 29 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 30 ครับเป็นหล่อโบราณพระพุทธชินราชครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นปี 2500 ครับ พระพุทธชินราชงามเลิศครับ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวรครับ เมืองพิษณุโลกครับ รายการที่ 31 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ เนื้อเหลืองๆเลยครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่32ครับเป็นพระซุ้มกอครับ เนื้อดินกำแพงเพชรเลยครับ เก่าไม่เก่าครับกรอบแตกลายงาเลยครับ สวยสวยเก่าเก่าโดนโดนใจเลยครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่33ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อโลหะแก่ทองครับ เหลืองอลามเลยครับ น่ามองน่าบูชาครับ บางบางเบาเบาครับ รายการที่34ครับเป็นพระชัยวัดหล่อโบราณครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่35ครับ เป็นพระปกโพครับหล่อโบราณเก่าครับน่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับ รายการที่36ครับเป็นพระสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยครับ แก่งๆแน่นๆเลยครับ ลงรักปิดทองครับ รายการที่37ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับกิ่งใบครับ เนื้อสำริดเก่าครับ มาดูชุดพิเศษกันบ้างครับ สวยๆคมๆมันๆเลยครับ รายการที่1ครับ เป็นพระปิดตาครับ ด้านหลังปั๊มรูปครับ น่าจะเป็นใบโพครับ หลวงปู่ศรีครับวัดถ้ำเขาบุญนาคครับ นครสวรรค์ครับ เนื้อผงเก่าๆเลยครับหลวงปู่ศรีครับ รายการที่สองครับ น่าจะเป็นมะเฟืองครับ รูปมะเฟืองครับเก่าครับ รายการที่สามครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อโลหะเก่าๆสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นฤาษีหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ อุดกิ่งด้านข้างครับ หลวงพ่อเงินครับท่ามะไฟครับ เนื้อโลหะเก่าๆออกสำริดเลยครับ ฤาษีหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ รายการที่ห้าครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับ ใต้ฐานอุดกิ่งวัดกิ่งแก้วครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่หกครับเป็นเหรียญเสมา พระพุทธชินราชครับ ห่วงเชื่อมครับ ด้านหลังเป็น วัดไลพระศรีอานครับ พระศรีอานเมตไตรครับ เหรียญเก่าครับ น่าจะเป็นปี24กว่าครับ รายการที่7ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีครับห่วงเชื่อมครับ สวยๆเลยครับ เหรียญหลวงพ่อโอภาสีครับ อาสมบางมดครับ รายการที่ 8 ครับ เก่าแทบมองไม่เห็นเลยครับ ลีลาเม็ดขนุนครับ ลีลาเม็ดขนุนเมืองกำแพงเพชรครับ รายการที่ 9 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อไปครับ วัดกำแพงครับ หล่อโบราณเนื้อแร่ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่ 10 ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ ด้านหลังปั๊มรูประฆังครับ ปั๊มหมึกครับ เนื้อนวลนวลแน่นแน่นเก่าเก่าแตกลายงาเลยครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาครับ รายการสุดท้ายครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันครับ วัดพญาตเมืองกรุงเก่าครับ หลังยันครับ สวยๆคมๆเลยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พระสวยๆยามวันหยุดพักผ่อนครับ บางๆเบาๆครับ ขอบคุณครับ